จ้า
มาถวายหลวงพ่อครับ
รู้จักกันได้ยังไง
ค่ะ
ไปดูตามคลิปครับ
ดูทำคลิปหลวงพ่อค่ะมีบุญ
ฮะ
YouTube
วาสนาค่ะ
YouTube อ่ะ
เคยมาทำบุญ
ค่ะ เคยมาทำบุญตอนเย็นครั้งนึงอะค่ะ
ตอนเย็น ฝากซองไว้กับแม่วัน
สาธุอโมทนา
ห้องน้ำ
ครั้งแล้ว
สร้างห้องน้ำแล้วก็ทำบุญ
แล้วก็ ปัจจัย
ออกมาหลายเที่ยวแล้วเด็ก
ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะท่าน
ครั้งที่สองอ่ะโมทนาด้วย
ค่ะ คือค่ะ
ให้มีส่วนแห่งบุญกุศลด้วยนะ
สาธุค่ะ
คือ
โชคดี เอาอะไรลูก
ของน้ำมนต์หน่อยครับ
เอาให้มีบุญบารมีสติปัญญาร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสเทพเทวดาคุ้มครองมั่งคั่งร่ำรวยด้วยเถิด สาธุให้โชคดีบุญใดที่ได้บำเพ็ญมาให้เธอมีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลพ้นทุกข์พบความสุขบรรลุธรรมด้วยเถิด
สาธุค่ะ
สาธุโชคดี มาแบ่งบุญกันไป อ้าว สาธุเอาว่าไงมีอะไรจ๊ะ
คือการงานช่วงนี้จะดีก็ไม่ดีอะ
การงานของใคร
ของหนูด้วย
มีปัญหาตั้งแต่เมื่อไหร่
นานแล้วค่ะ มันเหนื่อยมากเลย มันแบกภาระทุกอย่าง
เขาบอกมันเหนื่อยมากครับหลวงพ่อภาระทุกอย่างภาระทุกอย่างครับ
เหนื่อยมากเหรอ เธอไปมี ความผิดกับเทพเทวดาอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี อ้าวแล้วมันติดปัญหามาตั้งแต่ปีไหนเมื่อไหร่
ตั้งแต่จำความได้ก็คือ ตั้งแต่มีครอบครัวก็เริ่มเลยค่ะ
มีครอบครัวแล้วมีปัญหาเลยหลังจากนั้นมีเรื่องปัญหาเรื่องเด็กหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่เคยมีเลยเหรอ
ไม่มี
แล้ว มันติดหรือว่ามันตก
มันติดมันทำอะไรมันก็ไม่เหมือนจะมีตังค์ก็จะมีคนแบบ
ไป
ไม่มีเลยอะ
พอมีตังจะตั้งหลักได้ก็ล่วงหล่นหมดเลย ได้เคย บวชบ้างหรือเปล่า
หนูถือศีลค่ะบวชปฏิบัติธรรมอยู่
เคยป่ะ
ค่ะ
เคย
ค่ะค่ะเคย
เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
หนูอยู่อุบลค่ะ
อุบลเหรอมีผีพวก บรรพบุรุษหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่เกี่ยวไม่ข้อง
ไม่เกี่ยวค่ะแต่ปู่เป็นหมอผีเก่าอะ
ปู่เป็นหมอผีเหรอ
ค่ะคือช่วยคนที่โดนผีเข้าอะค่ะ
ปู่โดนผีเข้าหรือไปทำผีเอาผีเข้าเขา
ใช่ค่ะแบบประมาณว่าช่วยคนที่โดนของอะค่ะ
อ๋อปู่เป็นหมอผีไล่ผีหมอไล่ผี
ใช่ ค่ะ
แล้วไม่เคยเอาผีจาก
ไม่ไม่ไม่เคย
ไปใส่คนอื่น
ไม่เคย
แล้วปู่ให้วิชาเธอไว้เปล่า
ไม่เคยพ่อปู่เสียตั้งแต่หนูเกิดมายังไม่ถึง2 เดือนเลยค่ะ
อ๋อแล้วพ่อเป็นหมอด้วยเปล่า
ไม่เป็น
พ่อไม่รับช่วง
ไม่ค่ะ
เป็นว่ายังไม่รู้ว่าหาเหตุผลอะไรทำไมมันถึงติดขัดในชีวิตใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ขายอะไรอยู่
หนูเปิดร้านเสริมสวยค่ะ
น้ำเสริมสวยเหรอ แล้วยังไงล่ะมันไม่มีคนเข้าร้านหรือไง
มีค่ะแต่ว่ามันแบบเหมือนได้ตังค์มาแต่ก็ไม่เคยเหลือเก็บเลยแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยแบบว่า
เอาเงิน เอาเงินเธอเอาไปฝากกับใครก็ได้ <laughs> ถ้าได้ตังค์มาเนี่ยฝากบัญชีคนอื่นเลยเธอจะได้ไม่ต้องใช้
ค่ะ
ดีเปล่าล่ะ
มันก็มีรายจ่ายมาอีกแล้วค่ะหลวงพ่อ
เอาเปล่ามันฝากให้เธอ เพราะมันมีตังค์อยู่ในบัญชีเมื่อไหร่ปั๊บมันอยากจะกดไทยใช่ไหม
มันมีปัญหาเข้ามาตลอดเลยค่ะ
เธอก็ต้องโอนในบัญชีอื่นเลย เพราะว่าเธอคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรมาล้วงเอาในบัญชีเธอเปล่า
ไม่คือแบบหนูอยากรู้ว่าทำไมมันเก็บเงินไม่อยู่พอได้มาก็หายพอหายอะไร
มันหายไปทางไหนอ่ะ
มันหายทั้งเป็นแบบเหมือนญาติเหมือนน้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องมาขอไป
คือแบบ
แล้วเธอให้มันทำไม
ก็ช่วยอะค่ะ
เธอใจอ่อนเองอ่ะเธอจะไปโทษอะไร เธอมาฝากไอ้เพี้ยก็ได้วะ เธอได้มาเท่าไหร่เธอฝากไอ้บัญชีไอ้พวกนี้ไว้ถ้าใครมาขอบอกว่าฉันไม่มีเงินไม่มีในบัญชีฉันเธอจะไม่ได้ต้องโกหกเขา
ค่ะ ค่ะ
เธอใจอ่อนเองเธอมาโทษอะไรอ่ะ ก็อะไร
ก็น้องก็ช่วยอะ
น้องก็ช่างมันเดน้องก็ไปจะเลี้ยงมันถึงมันตายเลยเหรอ
ค่ะ
เธอไม่รู้จักมีความยุติธรรมเมตตามันก็ต้องมี ความยุติธรรมมีเหตุมีผลแล้วก็มีอุเบกขาด้วย มีปัญญาด้วยเธอมีแต่เมตตาเธอไม่มีปัญญาแล้วก็เจ๊งหมด เธออ๋ออะไรอีกอะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจยัง
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เธอบอกว่าไม่ได้ฉันให้ใครไม่ได้หรอกใครอยากได้ไปทำมาหากินเอาเอง ช่วยเล็กๆน้อยๆได้มาช่วยกันทั้งชีวิตได้ยังไง ตกลงไม่ใช่กรรมใช่ไหมสมองเธอเองใช่ไหม ใจอ่อนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจะโทษอะไรอ่ะ ใจอ่อนทั้งคู่เปล่า หรือนี่ก็เชื่อเมีย
ค่ะ
<laughs> เมียบอกไงก็เอาแบบนั้น ไม่ได้ไปให้มันทำไม
ต่อไปจะไม่ให้แล้วค่ะหลวงพ่อ
ไปให้มันทำไมมันเป็นพ่อแม่เราเหรอ
ก็มาทางพ่อแม่นี่แหละค่ะที่โอนให้
เขาก็บอกพ่อแม่ฉันให้พ่อแม่แค่นี้ไม่ให้มากกว่านี้ ถ้าเขาอยากจะไปให้ลูกคนอื่นมันเรื่องของเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรา มันก็ไปกล่อมแม่ให้แม่มาขอเรา
ใช่อย่างนั้นแล้ว
แล้วก็ความที่ว่า สงสารแม่แม่มาอ้อนต้องให้แม่
เห็นแก่หน้าแม่
สุดท้ายมันก็เอาไปกินอยู่ดี เราก็อย่าไป
คือตัดใจไม่ให้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ให้มันทำไมโง่อยู่ได้ แล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะทำมาหากินให้ไปแล้วมันยิ่งสบายอีก ใช่เปล่า
ค่ะ ค่ะ
จะไปฆ่ามันทั้งอ้อมทำไมเราบอกไม่ให้แม่จะร้องไห้ก็เรื่องของแม่แล้วก็ซื้ออาหารไปเลย แล้วก็สั่งร้านแบบว่าเอาข้าวไปส่งให้แม่เอาอาหารไปส่งให้แม่แค่นี้เสื้อผ้าไปส่งไม่เอาเงินไม่ต้องใช้เงิน
ค่ะ
เข้าใจเปล่า
ค่ะ
มันอยู่ที่เราเองเราไม่รู้เรื่องภาษาเองอ่ะ ให้มาเดือนละกี่หมื่น
ก็นานๆแต่เอาหนักค่ะหลวงพ่อ
ไม่รู้แหละมีเท่าไหร่เขาก็มาอ้อนตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอกำหนดเดือนเธอให้แม่เธอเท่าไหร่เดือนละ 5,000 เธอก็บอก 5,000 นะจบ เกินกว่านี้ไม่เอาไม่รับผิดชอบเพราะแม่จะกินอะไรนักหนา ขาดอะไรบอกมาเดี๋ยวบอกขอเบอร์ที่ร้านมาเดี๋ยวโทรไปสั่งเขาให้ส่งมาให้
ค่ะ
ไม่ให้เงินสดเข้าใจยัง
ค่ะ
<laughs> ลูกค้ามีใช่ไหม
มีค่ะมีมาค่ะ
เงินเข้าแต่มันรั่วออก
ค่ะเงินเข้า ใช่ค่ะ
มันต้องไปโทษใครโทษเราเองนั่นแหละ แล้วก็จะติดเป็นนิสัยมันไม่ทำมาหากินกันหรอกพวกเนี้ย ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันรู้ว่าขอได้มันก็ขอทั้งวันทั้งคืน แม่เนี่ยนะเขาก็เป็นคนใจอ่อนนั่นแหละเพราะว่าไอ้ลูกที่มันช่วยเหลือตัวไม่ได้มันก็อ้อนเก่ง มันก็จะไปหว่านล้อมเก่งแม่ก็สงสารลูก แล้วมันก็จะต้อง มาหาเราอยู่ดีแม่แล้วเราก็จ่ายไปไม่ให้ก็ถือว่าเนรคุณแม่ แล้วเราจะไปเลี้ยงมันได้เหรอมันเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นลูกเราเนี่ย เราช่วยแม่ได้แต่เราช่วยคนอื่นไม่ได้หรอก เข้าใจยัง
ค่ะ
ตามนี้นะอย่าไปใจอ่อน สาธุ เอาให้มันมีอะไรจิตใจเข้มแข็งหน่อยเอาพญาครุฑไปว่ามันจะได้
โอ้โห
หนูจะละ จะต้องให้หนูทำยังไงบ้างคะบูชาท่านพญาครุฑ
อะไรนะ
โอ้ต้องบูชา
ต้องปฏิบัติยังไงอะคะ
ปฏิบัติก็ไปไหว้ปู่พญาครุฑจะได้จิตใจเข้มแข็งหน่อย
เข้าไปใกล้
อย่าไปใจอ่อนกับมันพวกเนี้ย สาธุ เอาอะไรอีก ไปได้